ฟังธรรมะคลายเครียดก่อนนอน ตั้งมั่นอยู่ในความดี ปล่อยวางความทุกข์ บรรยายโดยกุญแจแห่งธรรม จิตตั้งมั่น เมื่อเรามีบุญร่วมกันจึงได้มาเจอกัน คนที่ไม่มีบุญร่วมกันไม่ได้เจอกันหรอก หรือเจอกันก็ตีกันไม่มีความรักความปรารถนาดีต่อกัน ที่จริงเราชาวพุทธเป็นคนมีบุญ เรามีบุญมากถึงได้พบพระพุทธศาสนา ทีนี้เราต้องเรียนนะ พระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องเรียนว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร ธรรมะที่ท่านสอน ท่านมุ่งมาเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นคำตอบของพวกเราชาวพุทธก็จะได้รับคือ เรามีวิธีการที่จะมีชีวิตอยู่แบบความทุกข์น้อยๆ หรือไม่มีความทุกข์เลย ถ้าเราภาวนาได้ดีพอ ความทุกข์ทางใจมันจะหายไปอย่างเด็ดขาด เหลือแต่ความทุกข์ทางกายที่เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดาของทุกคนต้องทุกข์หมดแหละ อย่างครูบาอาจารย์ท่านภาวนาเก่งๆนะ ทางร่างกายท่านก็ยังทุกข์อยู่ แต่ใจท่านไม่ทุกข์ด้วย พวกเราจะมาภาวนากันเพื่อว่าจะถอนเอาความทุกข์ออกจากใจเราให้ได้ ตัวที่จะทำให้ใจเรามีความทุกข์ขึ้นมาคือ กิเลสทั้งหลาย กิเลสตัณหาพวกนี้ ถ้ามันเข้ามาครอบครองจิตใจของเราได้แล้ว เราก็จะเกิดความทุกข์ในจิตใจขึ้นมา ส่วนความทุกข์ร่างกาย ทำอย่างไงก็แก้ไม่ได้เด็ดขาดหรอก ต้องค่อยๆแก้กันไปเป็นครั้งคราวไป เช่น ง่วงก็นอน หิวก็ไปกิน ไม่สบายก็ไปหาหมอบ้าง แต่ความทุกข์ทางใจมันเกิดจากกิเลสตัณหา พวกเราต้องมาสู้กับมัน อย่าไปยอมแพ้มัน กิเลสตัณหามันครองโลกมาแต่ไหนแต่ไร ครองโลกอยู่ตลอดเวลา พวกเราตกเป็นทาสของมันโดยไม่รู้ตัว อย่างตัณหามันร้ายมากนะ มันเป็นเจ้านายที่เราไม่เคยรู้จักเลย แต่ละคนก็รู้สึกว่ากูเก่ง กูเก่ง ไม่มีใครบังคับเราได้ ความจริงเราถูกเจ้านายคือตัณหาสั่งงานทั้งวัน เดี๋ยวใจก็อยาก อยากตลอด เดี๋ยวอยากดู เดี๋ยวอยากฟัง เดี๋ยวอยากได้กลิ่น อยากได้รส อยากกระทบสัมผัสร่างกาย อยากคิด อยากนึก อยากปรุง อยากแต่ง ใจมันมีแต่ความอยากเกิดขึ้น ทุกคราวที่ใจมันมีความอยากเกิดขึ้น ใจมันจะดิ้นรน ใจมันจะไม่สงบสุข ใจเสียสมดุลไป ใจก็จะมีความทุกข์ขึ้นมา กิเลสตัณหาคือตัวล้างผลาญเรา ทำให้เราเสียความเป็นอิสระ เรานึกว่าเราจะเป็นอิสระ ใครๆก็สั่งเราไม่ได้ ความจริง กิเลสตัณหาสั่งเราทั้งวัน ความอยากสั่งเราทั้งวัน เรารู้ไม่ทัน มันเป็นเจ้านายที่ฉลาดที่สุดในโลกตัวตัณหานี้ มันสั่งให้เราทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไปดูหนัง ให้ไปฟังเพลง ให้ไปโน่น ให้ไปนี่ ให้ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ ถ้าเราทำตามมัน เราก็จะเกิดความสุขนิดหน่อย สบายใจขึ้นนิดหน่อย อย่างมันบอกให้เราไปดูหนัง พอเราไปดูหนัง ก็สบายใจขึ้นหน่อยนึง ดูหนังประเดี๋ยวประดาวนะ สั่งให้ไปซื้อขนมมากินอีกแล้ว ไปซื้อขนมมากินก็มีความสุขอีกนิดหน่อย ถ้ามันสั่งงานแล้วเราไม่ยอมทำตามมัน มันจะลงโทษเรา สั่งอย่างให้ไปดูหนัง ไม่ไปดูนะ ก็กุ้มใจ อยากดูหนังก็กุ้มใจ อยากไปฟังเพลงก็กุ้มใจ อยากทำนู่น อยากทำนี่ แล้วไม่ได้ทำอย่างที่อยาก ก็กุ้มใจไปหมดเลย ฉะนั้น มันเป็นเจ้านายที่ฉลาดมากนะ มันรู้จักให้คุณ รู้จักให้โทษ ถ้าเรายอมตามใจกิเลสตัณหา เราก็จะรู้สึกว่ามันมีความสุขแค่นิดหน่อยเดียว ถ้าเราไม่ทำตามใจมันนะ ก็จะทุกข์ทรมานใจ ทุรนทุรายขึ้นมา บีบคั้นเอา มันร้ายอย่างนี้นะ มันถึงครองโลกได้ พอเราทำตามใจมัน เรื่องหนึ่งปุ๊บ มันก็ให้ความสุขเรานิดหนึ่ง แล้วมันก็สั่งงานใหม่ ให้ไปทำเรื่องนั้นต่อ พอทำเราไปทำเรื่องนั้น มันก็จะสบายใจขึ้นนิดหนึ่ง ก็สั่งให้ทำเรื่องใหม่อีกแล้ว วันๆเราถูกสั่งทั้งวันเลย เราไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง เราเสียอิสรภาพไป ทีนี้ ทำยังไงเราจะปลดปล่อยตัวเองจากกิเลสตัณหาพวกนี้ได้ คำตอบก็คือต้องรู้ทันมัน กิเลสตัณหามันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจเรานี่เอง มันสะสมข้ามภพข้ามชาติ สะสมมานาน กิเลสมีตั้งหลายระดับ มีกิเลสอย่างหยาบๆ เช่น โกรธแรง โลภแรงๆ หลงแรงๆ ฟุ้งซ่านแรงๆ ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยแรงๆ วันนี้ก็นับถือพระพุทธเจ้า อีกวันหนึ่งไม่นับถือแล้ว พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลังเลสงสัยไปเรื่อย กิเลสแรงๆ มันทำให้เราผิดศีลอย่างความโลภแรงๆ เกิดขึ้นไปลักขโมยของเขา กามราคะแรงๆ ก็ไปเป็นชู้กัน ทำให้เราผิดศีลผิดธรรม ความโกรธแรงๆ ก็ไปฆ่ากัน ไปตีกัน ไปด่ากัน กิเลสหยาบๆเหล่านี้ต้องสู้ด้วยศีล กิเลสหยาบๆไม่ได้สู้ด้วยสมาธิ ไม่ได้สู้ด้วยปัญญา เวลากิเลสหยาบๆเกิดสมาธิ ปัญญาแตกกระเจิงหมดแหละ สู้ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราตั้งใจไว้ก่อนนะ ยังไงเราก็ไม่ทำผิดศีลห้า หลวงพ่อไม่เรียกร้องมากนะ ไม่เรียกร้องว่าต้องศีลแปด ศีลสิบ อะไรหรอก ขอศีลห้าให้ได้ก็แล้วกัน เอาให้ได้จริงๆเลย ศีลห้าสำคัญมากนะ เวลาไปดูองค์มรรค องค์มรรคจริงๆอยู่ในศีลห้านี่แหละ สัมมาวาจาศีลข้อสี่ สัมมากัมมันตะศีลข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกที่ควร ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อยู่ในศีล อยู่ในธรรม ก็ครอบคลุมศีลทุกข้อนั่นแหละ ศีลห้าสำคัญที่สุดนะ ศีลจำเป็นที่สุดเลย ศีลห้าข้อนี้แหละ ถ้าพวกเราทิ้งศีลห้าเสียแล้ว เราจะฟุ้งซ่าน อย่างเราคิดจะขโมยเขา จิตใจไม่สงบหรอก อย่างเราคิดทำทาน จิตใจสงบใช่ไหม คิดจะไปเอาของคนอื่น ไม่สงบนะ คิดจะฆ่าเขาตีเขา จิตไม่สงบ เราคิดให้อภัยคนอื่นได้ จิตสงบ ฉะนั้นอย่างน้อยเรารักษาศีลห้าไว้ก่อน กิเลสที่รุนแรงขึ้น ห้ามมันไม่ได้หรอก กิเลสจะเกิด อยู่ๆไปสั่งว่ากิเลสจงอย่าเกิด มันไม่เชื่อหรอก กิเลสจะเกิดห้ามมันไม่ได้ แต่กิเลสเกิดแล้ว อย่าให้ผิดศีลห้า กิเลสมันจะเข้ามาในใจเรา จะย่ำยีจิตใจเราขนาดไหน ก็อย่าให้ล้ ออกไปทางปาก อย่าให้ล้นออกไปทางมือทางเท้า รักษาศีลห้าเอาไว้ก่อน ถ้ากิเลสชั่วหยาบเกิดขึ้นในใจเรา แล้วครอบงำใจเราได้ เราจะขาดสติ เราก็จะทำผิดศีล พอโกรธเขาก็ไปด่าเขา ไปตีเขา ไปใส่ร้ายเขา ชอบขึ้นมา รักขึ้นมาก็ไปแย่งชิงเขา อย่างนี้ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรม เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเลย ถ้ากิเลสมันรุนแรง ห้ามมันไม่ได้ ก็ตั้งใจไว้ก่อน ว่ากิเลสแรงแค่ไหน ก็จะรักษาศีลห้าไว้ ไม่ยอมทำผิดศีลห้า เพราะกิเลสทุกวันนะ หลวงพ่อแนะนำนะ ตื่นนอนขึ้นมา ตั้งใจไว้เลย วันนี้จะไม่ทำผิดศีลห้า หลวงพ่อไปที่ไหนก็ชอบถามญาติโยมนะ ว่าศีลห้าข้อไหนยากที่สุด ญาติโยมก็ตอบเหมือนกันว่า ข้อสี่รักษายากสุด ข้อสี่คือห้ามพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ ส่วนมากก็เริ่มพูดเพ้อเจ้อ ฉะนั้นเราตั้งใจรักษาศีลนะ ตื่นนอนขึ้นมาก็คิดเลยว่าวันนี้เราจะมีศีลห้า เกิดเราตายไปตอนนั้น ก็ไปสู่สุคติ เพราะเราตายไปกับศีล กลางวันก่อนจะกินข้าวกลางวัน ตั้งใจวันนี้จะรักษาศีลห้า ตอนเย็นก่อนนอน ไหว้พระสวดมนต์ตั้งใจว่าเราจะรักษาศีลห้า ก่อนนอนตั้งใจอีกจะรักษาศีลห้า เผื่อนอนแล้วไม่ได้ฟื้นขึ้นมา ไม่ตื่น ตายตอนกลางคืนก็ตายไปกับศีลห้า ต้องตั้งใจอย่างนี้นะ สู้เอาจริงๆพวกเราอย่าไปดูถูกศีล บางคนรู้สึกศีลเป็นธรรมะขั้นต่ำเกินไป ความจริงถ้ามีศีลก็มีธรรม ถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีธรรมหรอก ฉะนั้นศีลเป็นธรรมเบื้องต้นที่สำคัญมากนะ คนทุกวันนี้เบียดเบียนกันตลอดเวลา เราละทิ้งศีลห้าไป สังคมก็เล่าร้อน จิตใจของเราเองก็เล่าร้อน คนไม่มีศีลจะไม่มีสมาธิ เพราะจิตใจว้าวุ่น อย่างคนจะลักขโมยของเขา จิตใจจะว้าวุ่น ไม่มีสมาธิ คนที่คิดให้คิดทำทาน จิตใจสงบ มีสมาธิง่าย คนจะไปฆ่าเขา ไปตีเขา ไม่สงบ คนอภัยเขา เมตตาเขา อย่างนี้สงบ ฉะนั้นถ้าเรามีศีลจะได้ทำอีกตัวหนึ่งขึ้นมา คือเราจะได้สมาธิง่าย ถ้ามีศีลก็มีสมาธิง่าย จิตใจสงบ พอมีสมาธิแล้วค่อยมาหัดเดินปัญญา มาเรียนรู้ความจริงของธาตุของขันธ์ พวกเราเป็นชาวพุทธ เราอย่าหยุดตัวเองอยู่แค่การทำทานรักษาศีล มันน้อยไป เสียโอกาสที่พวกเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา การทำทานถือศีลเป็นของดี แต่ยังไม่ดีที่สุด มีของดีมากกว่านั้นขึ้นไปอีก ถ้าจิตมีสมาธิขึ้นมา ก็เป็นความดีที่สูงกว่าการรักษาศีลอย่างเดียว เป็นความดีที่สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง สมาธิเป็นเครื่องมือสู้กับกิเลสระดับกลาง กิเลสหยาบๆสู้ด้วยศีล กิเลสชั้นกลางคือความฟุ้งซ่านของจิตนานาชนิด เช่นความฟุ้งซ่านไปในกาม เรียกกามฉันทะ ความฟุ้งซ่านไปไม่พอใจในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัสเรียกว่าพยาบาท ความฟุ้งซ่านจับอารมณ์โน่นที จับอารมณ์นี้ที ดูไม่ออก ดูไม่ทัน เรียกว่า อุทธังจะ ฟุ้งซ่านแล้วจิตใจก็หงุดหงิดขึ้นมา รำคาญใจว่าความชั่วยังไม่ละ และความดีก็ยังไม่ได้ทำ เรียกว่า กุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านคิดมากก็เกิดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยขึ้นมา เรียกว่าวิจิกิจฉา และความฟุ้งไปจมแช่ในอารมณ์เซื่องซึมเงื่องหงอย เรียกว่าทีนมินทะ ใจฟุ้งซ่านนี่คือใจไม่มีสมาธิ ถ้าใจไม่มีสมาธิจะเดินปัญญาไม่ได้ ดังนั้นเรามาหัดใจของเราให้มันไม่ฟุ้งซ่านเสียก่อน เบื้องต้นถือศีลไว้ทำให้จิตใจสงบง่าย พอถือศีลแล้วหัดให้อยู่ใจในอารมณ์อันเดียว ใจจะมีสมาธิขึ้นมา วิธีหัดให้ใจสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวนั้นไม่ยาก อย่างคนไหนถนัดพุทโธ เราก็อยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆ ท่องพุทโธในใจ มีเคล็ดลับของการทำสมถะ หรือการทำความสงบจิต คืออย่าไปบีบไปเค้นจิตให้สงบ จิตจะไม่ยอมสงบ จิตมันเป็นเด็กดื้อ เด็กดื้อเราสั่งให้เรียบร้อย มันก็ไม่เรียบร้อย มันจะหนีซนออกไปนอกบ้าน ถึงจะถือไม้เรียวไปไล่ตีมัน เผลอเมื่อไหร่มันก็จะหนีออกจากบ้านไปอีก หนีไป ซนไป จิตนี้ก็เหมือนกัน มันเที่ยวซนออกข้างนอกไปเรื่อย ฉะนั้นเราต้องเอาขนมไปล่อมัน อย่างเราจะไม่ให้เด็กไปซนนอกบ้าน เราต้องหาขนมไปล่อมัน ต้องหาของเล่นไปล่อมัน เด็กคนนี้ชอบเล่นของเล่น ก็หาของเล่นไปล่อมัน เด็กก็ไม่หนีไปไหนนอกบ้าน เด็กคนนี้ชอบกินขนม ก็เอาขนมไปล่อมัน จิตใจนี้เหมือนเด็กนะ เราต้องมีสิ่งมาหลอกล่อมัน แทนที่จะปล่อยให้มันฟุ้งซ่าน สเปะสปะ ล่อนเล่ออกไปนอกบ้าน คือออกไปนอกกายนอกใจตัวเอง ล่อนเล่ไปเรื่อย หลงอารมณ์ภายนอกไปเรื่อย หาอารมณ์สักอย่างหนึ่งที่พวกเราคุ้นเคย คนไหนถนัดพุทโธ ก็พุทโธ คนไหนถนัดรู้ลมหายใจ ก็รู้ลมหายใจ คนไหนเคยฝึกดูท้องพองยุบแล้ว สบายใจก็มาดูท้องพองยุบ คนไหนถนัดเดินจงกรม ก็ไปเดินจงกรม แต่ไม่ใช่พุทโธ ไม่ใช่รู้ลมหายใจ ไม่ใช่ดูท้องพองยุบ ไม่ใช่เดินจงกรมเพื่อบังคับจิต ลองเปลี่ยนวิธีการแทนนะ แทนที่จะลองบังคับจิตใจให้สงบ มันไม่สงบ แต่มันจะเครียด เราเปลี่ยนมารู้อารมณ์อันเดียวที่สบายใจ จิตจะสงบได้จิตต้องสบาย นี่เป็นเคล็ดลับนะ